เรียกว่ากระแสข่าวเรื่องของการเมืองเนี่ยก็มีอยู่หลากหลายข่าวหลากหลายประเด็นนะครับ
ครับ
จนมีการทำเอาไปสำรวจนะผลวิจัยจากนิด้าโพลนะครับเขามีการไปสำรวจความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนนะครับในเรื่องของความผิดพลาดของพรรคก้าวไกลในการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้นะครับผลสำรวจครั้งนี้นะครับไปสำรวจกับกลุ่มตัวอย่างอายุ
อืม
18 ปีขึ้นไปนะครับจำนวนที่ไปสำรวจเนี่ย 1,300 กว่าตัวอย่าง ระหว่างวันที่ 24-26 กรกฎาคมนะครับพบว่าส่วนใหญ่นะครับอยู่ที่ 42.98% เนี่ยเห็นว่าความผิดพลาดของพรรคก้าวไกลคือไม่ยอมยกเลิกบางนโยบายเพื่อให้ได้รับการสนับสนุนเพิ่มมากขึ้น ขณะที่ 30.46% มองว่าพรรคก้าวไกลไม่มีข้อผิดพลาดใดๆนะ 27.56% บอกว่าพรรคก้าวไกลสู้เกมการเมืองในสภาไม่ได้ 11.68% นะครับเห็นว่าพรรคก้าวไกลทำตัวปิดกั้นตัวเองทำให้ไม่ค่อยมีพันธมิตรทางการเมือง 10.23% พรรคก้าวไกลไม่เข้าใจวัฒนธรรมและความเป็นจริงทางการเมืองแบบไทยๆ 9.54% มองว่าพรรคก้าวไกลประมาทในการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ที่พรรคเสนอชื่อให้เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับก็คือคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับ
ทีนี้ก็มีการไปสำรวจต่อเกี่ยวกับเรื่องของการชุมนุมทางการเมือง ถ้าพรรคก้าวไกลต้องไปเป็นฝ่ายค้านเนี่ย 35.19% เชื่อว่าน่าจะมีการชุมนุมใหญ่แต่จะสามารถควบคุมได้ 24.8% มองว่าการชุมนุมอาจจะมีบ้างเพียงเล็กน้อย แล้วก็สามารถควบคุมได้ 23.6% เชื่อว่าน่าจะมีการชุมนุมใหญ่และไม่สามารถควบคุมได้ และ 11.99% เชื่อว่าจะไม่มีการชุมนุมใดๆนะครับ
ทีนี้เมื่อมีคำถามนะครับไปถามถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าว่าถ้าเกิดมีพรรคการเมืองใหม่เกิดขึ้นมานะครับมีลักษณะตัวบุคลากรและวิธีการดำเนินงานทางการเมืองคล้ายๆกับก้าวไกลเกิดขึ้นนะครับแต่มีความประนีประนอมมากกว่านะครับกลุ่มตัวอย่าง 35.88% บอกว่าค่อนข้างจะเป็นไปได้ 33.89% มองว่าเป็นไปได้มาก 19.54% บอกว่าเป็นไปไม่ได้เลยนะครับและ 9.62% เป็นไปไม่ค่อยได้นะครับนี่คือความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนจากนิด้าโพลนะครับที่ไปสำรวจประเด็นความผิดพลาดของก้าวไกลในการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้ครับ